สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ไพ่หกเหรียญค่ะ ไพ่ Judgment และเป็นไพ่ Queen ถือดาบค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะคะ อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้เนาะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ เคยคบกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ สาเหตุหลักๆตามหน้าไพ่ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน หนึ่งเลยก็คือ เป็นความสัมพันธ์ที่ พูดไม่เพราะ อืมนึกออกปะ พูดไม่เพราะ ชอบเอาชนะคะคานซึ่งกันและกัน ไม่ยอมแพ้ อีโก้สูง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำให้การอยู่ร่วมกัน การพูดคุยมัน มันเกิด เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดความ คลุมเครือ เกิดแผลในความรู้สึกในจิตใจ พอเยอะๆเข้า บ่อยๆเข้า ก็ทนไม่ได้ ทนไม่ไหวนะคะ อันนี้เข้าใจ เพราะว่าไม่มีใครชอบคนที่พูดไม่เพราะ พูดไม่ดีนะคะ ด่าว่ากันอยู่ตลอดเวลาประชดประชัน ไม่มีใครชอบนะคะ ซึ่งพอ พอสะสมเรื่อยๆ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงนะคะ สองค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายเลือกหรือคุณจะเป็นฝ่ายรอ แต่พอรู้สึกว่ามันอยู่นานเข้าแล้วมันไม่ดีอะนะคะ มันไม่ดีต่อใจ มันเสียเวลาเลยเลยเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไร มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ ไพ่แปดไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Lover ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ สถานการณ์บรรยากาศในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องราวความรัก มองว่าเอ่อมีค่ะ มีคนเข้ามาเหมือนกันนะ แต่อยู่ที่ว่าคุณอาจจะเปิดใจหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าคุณจะไปชอบคนอื่น หรือคนอื่นจะมาชอบคุณก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็น่าจะมีคนแอบชอบคุณอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ตัวคุณเนี่ยก็ยังมีความคิดนะคะที่ที่ยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ บางคนยังยังรอคอยอยู่ด้วยซ้ำไปนะคะ ยังอยากจะพูดคุยนะคะ ทั้งๆที่ก็มีคนอื่นเข้ามาแต่ในใจคุณก็ยังไม่ได้ลืมเขานั่นเองนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไม่ความคิดและความรู้สึกนะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ กับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึง มาดูกันค่ะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้น มาดูกันนะคะไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สองเหรียญไพ่เดอะโฟค่ะสองไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่แปดถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้น คุณคุณยังคงในในในสภาวะจิตใจนะ ในสภาวะความรู้สึกของคุณ ยังคงมีภาพเขาวนเวียนอยู่ในหัวอยู่นะคะ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่ามันห่างกันมาตั้งนานแล้วล่ะนะคะ มัน มันไกลกันพอสมควรแล้วแหละนะคะ ระยะเวลามันห่างไกลพอสมควรละ การที่เดินออกมาบางครั้งบางที มันอาจจะดีก็ได้ มัน มัน มันควรจะจบแบบนี้จริงๆแล้วก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณก็รู้สึกว่าหลังจากที่หันหลังให้แก่กัน เขาก็คง ไปในทิศทางของเขาไปแล้ว ไปในเวของเขาไปแล้ว เขาก็คงแบบมีความสุขใน ใน part ของเขาไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนรักเก่าคนนั้นที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและแค่คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูกันเนาะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนรักเก่าที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงค่ะ คนรักเก่าคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Hermit ค่ะ ไพ่ Queen ถือไม้เท้านะคะ ไพ่สี่ดาบนะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึง อาจจะเป็นชาว ราศีธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะ แล้วก็มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตามหน้าไพ่นะคะ ถ้าหากว่ายังส่องกันได้นะคะ เขาก็ยังมีความเป็นห่วง ยังมีความห่วงใย ยังอยากจะรู้ความเป็นไปในชีวิตของคุณอยู่นะคะ แล้วก็ เขายังอยากสื่อสารนะ ไม่รู้สึกว่าเขาอยากสื่อสาร แต่บางครั้งบางทีเขาก็ไม่กล้าค่ะนะคะ ไม่รู้ว่าน้ำท่วมปากหรือรู้สึกไม่รู้จะทำตัวยังไง ไม่รู้จะพูดอะไร แต่เหนือสิ่งอื่นใดตามหน้าไพ่ไม่สัมผัสได้ถึงความเป็นห่วงนะคะ ในในตัวเขาที่มีต่อคุณนะคะ อืม เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก กับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เดทค่ะ เป็นไพ่แปด ดาบนะคะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่อเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเก่าคนนั้น หมายรู้สึกว่า อืม ความสัมพันธ์นี้น่าจะจบลงจริงๆแล้วแหละนะคะ เพราะว่า ตัวคุณและตัวเขาต่างมองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าในห้วงช่วงเวลาหนึ่งห้วงช่วงความคิดหนึ่งมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ากลับมาจะเป็นยังไงน้อนะคะแต่เอาจริงๆแล้วอะต่างคนต่างมองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์อีกต่อไปนะคะดังนั้นไมรู้สึกว่าเอ่อก็น่าจะจบแบบสมบูรณ์แบบนะคะประมาณนี้เนาะทางใครทางมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ สิบเหรียญค่ะ เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ Strength ค่ะ และเป็นไพ่ Devil ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะตามหน้าไพ่บอกว่าถ้าหากว่าเรายังยังคงผูกมัดตัวเองอะอยู่กับความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆกับปัญหาเดิมๆกับคนเดิมๆอะเราจะไม่มีทางที่จะมีอนาคตเป็นของตัวเองได้เลยดังนั้นผูกผูกตัวเองไว้อะค่ะก็มีแต่เจ็บปวดทรมานเนาะดังนั้นถ้าหากคุณยอมรับความจริงได้แล้วถอยออกมาค่อยๆถอยออกมาก็ได้ค่ะนะคะสักวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้แล้วก็มีอนาคตที่สดใสได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ